Still can remember what happened in September, back when every pony died. Trails of blood, the ring must strive. I just discovered that the ponies were defeated by something really strong. It seems very weird and wrong. It just doesn't belong, like it came out of the
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Last My Channel นะครับวันนี้ผมจะมา กลับมารีวิวของกันต่อนะครับผม <laughs> ต้องรีวิวของเลยนะครับผมเนี่ย ในผมจะอันนี้คือเดินไปแล้วสะดุดตามากเลยครับเจ้าตัวนี้คือจริงๆก็อยากได้มันมานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่ามันสะดุดแบบเอ้ยแถวๆบ้านผมไม่น่ามีขายแต่มันก็มีจนได้ครับ ก็คือ Oker WH 9000 นะครับ ก็คือW ก็หมายถึง wireless H ก็คือ headphone นะครับผม Oker wireless headphone นั่นเองนะครับ เป็น wireless นะครับผมนี่แบบ เฮ้ย เจ๋งว่ะมีตัวนี้ขายด้วยนะครับ 5 in 1 นะครับ ก็จะในนี้ก็จะมีทำอะไรได้บ้าง wireless headphone wireless chat FM radio แล้วก็อะไร Y headphone นะครับ one แล้วก็ไหนไม่นี่แหละ แล้วมันก็จะแถมเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรวะ ข้างหลังน่าจะมีบอกอยู่ว่าทำอะไรได้บ้าง คือความไกลของมันเนี่ย ไกลได้ถึง 30 เมตรนะครับผม มาโฟกัสกล้องมัน เอา ชัดดิลูก โอเคครับ แล้วก็เจ้าตัว transmitter นะครับผม เจ้าตัวเนี้ย นะครับ เราสามารถแบบเชื่อมอย่างนี้ได้ หรือไม่ก็อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผม นี้ก็ได้ แล้วก็ มันก็บอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับผม นี่ มา เรามาเริ่ม แกะกันเลยดีกว่า นี่ผมซื้อที่ไปหล่อยที่โลตัสมา ไม่รู้ว่าโลตัสแถวๆบ้านผมมันจะมีขายด้วย ก็เลยนะ เอา พอดีผมเอาเคสออกนะครับ ผมไปซื้อบางสิ่งบางอย่างมาด้วยนะครับผม มา แกะยังไงวะ เดี๋ยว เฮ้ย แกะยังไงผมแกะกล่องไม่เป็น ชิบหายแล้ว เอ้า เดี๋ยว ผมขอเช็ดมือผมก่อนนะครับ มือพอดีมือลื่นนะครับ โอ้ย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมแกะได้แล้วกัน จะเปิดได้ให้ตาย มือนี่ต้องมานั่งงัดแงะเลยฮะ ตั้งก็ตั้งลำบากเหลือเกิน เปิดกล่อง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในหน้าตามเป็นอย่างไง นะครับผม เห็นปะเนี่ย ผมอาจจะรีวิวไม่ได้รีวิวแบบละเอียดมากนะครับ อาจจะรีวิวเร่งๆเพราะว่าเวลาผมก็นะ ก็มีจำกัดเหมือนกัน นี่หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ นะครับผม นี่คือตัวที่มันแถมมาให้ เจ้าทรานซิสเตอร์อะไรเนี่ยนะครับไว้สำหรับนี่สัญลักษณ์โลโก้ก็บอกอยู่ว่า Oker แล้วก็จะมีพวก สายแจ็คนะครับ ไว้เสียบพวกรูแจ็คก็จะมี รูอันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ต้องใส่ถ่านด้วยนะครับผม ใส่ถ่านก็น่าจะเป็นถ่านขนาด โอ้ย A 3ตัวนะครับ โอ้โห ไอเราก็นึกว่า double A มันใช้ A 3ตัวเลยเว้ย นะครับ แล้วก็ นี่เจ้าตัวพระเอกของเรานะครับ Oker ตัวนี้เอ้ยฟังค่อนข้างจะเล็ก เล็กกว่าอัน Oker ที่ผมใช้นะ เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็สายนี่แถมมาแบบยังโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับผม ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ สาย สีเขียวนี่น่าจะเป็นสาย นี่คือสายหูฟังครับ ไว้สำหรับเสียบแบบ ซื้อเสียบเข้ากับอันนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับอันนี้ได้ หรือไม่ก็เสียบเข้ากับ iPad ผมได้ <laughs> นะครับผม ก็คือเราจะเสียบแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ต่อกับ iPad ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะทำแบบเสียบอันเนี้ย แล้วก็มาเนี้ย เอ้ย เอาอันเนี้ย เอาเจ้าตัวเนี่ย เสียบกับ iPad ผม ก็แล้วก็อันเนี้ยเปิดแบบ wireless อ่ะ เราก็ใช้ตัวเนี้ยแบบใช้หูฟังเนี้ยตามแบบ wireless เอาครับ ก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย นี่สายอะไรเนี่ย ไม่กล้าพูดชื่อ กลัวพูดผิดแล้วอายชาวบ้านเขา นะครับ สายชมพู ชมพูนี่สายอะไรวะ สายไม้ฮะ อ๋อ สายไม้ สายไม้ มันมีไม้ด้วยเหรอวะ ไม่เห็นไม้มันเลยนะครับ ช่างมาเถอะนะครับผม โอเค ก็ นี่ครับ ก็คือเจ้าตัวที่ผมจะมารีวิวก็คงมีแค่นี้แหละครับ นะ เอ้ย แต่คืออันนี้ผมแค่ เปลือกนอกนะ คือแบบอันนี้รีวิวแบบรีบๆนิดนึงนะครับ ว่าเดี๋ยวก็ มันตรงนี้ตรงนี้ก่อน โฟกัสกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อันนี้จะเป็นแบบเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ volume อันนี้ก็จะเป็นปรับเป็นโหมด อันนี้ได้ headphone ได้หรือว่า headphone นี้ แล้วก็มีตัว R นี่ radio ครับ ส่วน off ก็คือปิดนั่นเองครับ ถ้าเกิดเป็นโหมด radio หรือ head radio หรือ headphone เนี่ยต้องใช้เจ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะมีถ่าน เราต้องใส่ถ่านด้วยนะครับผม นี่ Open ตรงนี้เพื่อเปิดใส่ทิศใส่ถ่านขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ถ่านระดับไหน นะครับถ่านนี่ A 3ตัวไอชิบหายเหอะ โอ้ ผมละเครียดกับมันเลยครับ กดปุ่มปิดหน้าจอ iPad นะครับแล้วก็มารีวิวของกันต่อครับ ก็ อาจให้มารีวิวแค่แป๊บเดียวแหละ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ reset กับสแกนนะครับ ก็คือจะต้องกดเพื่อที่ทำงานเปิดใช้งานเจ้าตัวเนี้ยทรานซิสเตอร์ต้องกดทั้งสวิตช์ตรงนี้ก่อนสแกนแล้วก็จะมีสวิตช์ โฟกัสกล้องอยู่นะ โฟกัส iPad ดีกว่าคนขานี่นะ โฟไอ้ทุย ก็จะมีนี่ครับ สแกน นี่ลูก เอาง่ายๆว่ามันมีข้างๆเนี่ยจะเป็นสแกนตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า reset นี่ไงเห็นละนะครับนี่สแกนกับ reset นะครับผม ข้างล่างตรงตูดเนี่ยนะครับ ก็เป็นไว้เสียบกับเจ้าสายแจ็คเขียวนะครับผมเสียบเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆนานานะครับ หรือว่าจะเปิดเป็น wireless ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวก็ไปลองดูใช้งานกันเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับแล้วก็ตัดกันมาตรงที่ว่าการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผมมาอุ้ยตายแล้ว นะครับผม ตามมาตรงการใช้งานแล้วนี่ก็อยู่ในห้องนอนนะครับ การใช้งานของเจ้าตัว Oker WH 9000 เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็มาดูเลยดีกว่านะครับการสิ่งที่แรกที่เราต้องเตรียมก็คือ นี่ครับ ถ่าน ตอง A ครับ A 3ตัวไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเรียกว่าตอง A นะครับเหมือนเลขตอง9เลขอะไรเงี้ยนะครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะจำไว้นะครับ แล้วก็ นะครับ แน่นอนทรานซิสเตอร์ผมใส่ถ่านออกไปแล้วนะเนี่ยผมใส่ถ่านเจ้าตัวทรานซิสเตอร์โอ้โหบอกตรงว่านะครับ มันโล่งนิดนึงนะครับโต๊ะคอมผมเนี่ย แล้วมีดมืดอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้นะครับ นี่จะใส่ถ่านแล้วตัวเสียบใส่ถ่านที่เจ้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับผม มันจะมีสวิตช์อยู่ เจ้าตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยผมลืมบอกไปครับว่ามันเป็นไมค์ได้ด้วยมันเป็นไมโครโฟนได้นะ พูดไปเล่นไปเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ตัวเนี้ยนะครับผม ไมโครโฟนมันจะเป็นรูเล็กๆอยู่ตรงข้างบนตรงนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวหูฟังของเรานั่นเองนะครับนี่ Oker Oker เหมือนกันนะครับจอยก็จอย Oker อยู่ข้างล่างจอยโนโบไม่เกี่ยวของเก่า นะครับอันนี้ เราจะเลือกก็ได้ว่าจะเอาเป็นแบบ ต่อสายแจ็คเอาก็ได้หรือว่า จะเอาแบบ wireless ก็ได้แล้วสายแจ็คเสียงมันจะดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากเอาเป็น wireless นะครับให้ถอดตรง ให้ถอดสายแจ็คออกมาครับ ถอดออกมานะ แล้วไปทางส่วนของเจ้าตัวทรานซิสเตอร์ เสียบลงไป แต่ก็จะเห็นว่าสายแจ็คของ Audio อ่ะสีเขียวนะครับ จะต่อเข้าที่ตัวคอมผม แล้วมันจะโยงมาตรงที่ส่วนของเจ้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับผม แล้วก็มาดูกันดีกว่าว่ามันจะใช้งานยังไง ก็นี่ครับ ในตัวนี้ผมก็ใส่ถ่านออกไปแล้วนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับตรงไหนวะ สวิตช์ตรงนี้ครับ ให้เลื่อนขึ้นไปเป็นตัว H ตัวเดี๋ยวผมอธิบายนะว่าตัว H นี่คือ headphone ก็คือเป็นแบบ wireless นะครับ ส่วนตัว R ตัว H ก็คือ headphone หมายถึง wireless แบบใช้งานแบบ wireless นะครับ ถ้าเป็นตัว R คือโหมด radio หมายถึงโหมดวิทยุก็คือเอาง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เวลาคุณเปิดหูฟังอันเนี้ย ตอนเด่นๆเลยนะประเทศเราอะ <laughs> 8 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นนะคุณจะได้ยินเสียงเพลงเคารพธงชาติก็คือมันจะตาม เป็นวิทยุเลยครับ ก็เหมือนเป็นว่าไอเนี้ยเอาง่ายคือเหมือนเป็นวิทยุครอบหัวนะครับ <laughs> นะ ก็ดีนะก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วน off นี่ก็ไว้สำหรับ แบบเสียบสายแจ็คเข้าเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัวหูฟังแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่า เปิด เลื่อนสวิตช์มันขึ้นมา ถ้าเป็นโหมดเรดิโอมันจะเป็นสีแดง ไฟสีแดงนะครับผม เดี๋ยว นี่ไฟสีแดง ถ้าเป็นเรดิโอนะครับ ต้องปรับเป็น headphone จะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีเหลืองครับ จากนั้นนะให้เรา เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงนะครับ คือตอนนี้มันเฮ้ยทุยผมนี่ก็นะลืม ให้เรามาเปิดสวิตช์ตรงเจ้าตัวทรานซิสเตอร์นะครับ มันจะมีสวิตช์ตรงทรานซิสเตอร์อยู่ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าไฟแดงๆตรงเนี้ยมันจะเปิดแล้วครับ วางไว้ นะครับ เดี๋ยวเอาท้องหนีบเอาไว้นะครับ จากนั้นก็คือเราก็ลองเปิดเพลงฟังครับ ก็คือเสียงเพลงจะไม่ได้ยินนะครับผม ให้เรามันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มนึงไอ้สองปุ่มดิครับ สองปุ่มมันตั้งยังไงวะ ตั้งลำบากนะตรง ไอ้ iPad มันตั้งไหม นะครับ มันจะมีอยู่ สองปุ่ม สองปุ่มนะครับ ก็ที่ผมบอกไปว่าปุ่มสแกน กับปุ่ม reset ให้เรากดสแกนครั้งหนึ่งครับ ก็ลองฟังดู ก็ไม่ติดนะครับ ลองกด reset ดู ผมเองก็ไม่แน่ใจจำมัน ยังไม่ค่อยแน่ใจวิธีใช้มันเท่าไหร่นะครับ แต่สองปุ่มนี้จะเป็นหลักๆครับ โอเค กดสแกนก่อนแล้วกด reset นะครับ ไม่ก็กดสแกนอย่างเดียวก็ได้ หรือว่ากด reset ไม่รู้นะแต่ผมกด2อย่างอะสแกนก่อนแล้วค่อย reset นะครับผม จากนั้นเสียงเพลงก็จะดังออกมาให้ได้ยินนะ เดี๋ยวผมจะปรับเสียงให้ได้ยินนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น volume นะครับ ให้เราเลื่อนลง เอาเฮ้ยเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นลงคือปิดเบาเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับ น่าจะได้ยินนะครับ ก็เห็นว่ามันไม่มีสายนะเป็นไวเลสไปแล้วนะครับ แต่เสียงแน่นอนครับว่าเสียงแบบเป็นสายแจ็คอะเสียงมันจะค่อนข้างจะดีกว่านะครับผม แต่อันนี้ก็เป็นแบบไวเลสได้ความไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู นี่คือโต๊ะคอมผมนะ คือเนี่ยอยู่ไกลๆขนาดนี้ก็จะได้ยินนะว่ามันไปไกลได้ตั้ง30 เมตรนะครับผม สำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้คง เพียงเท่านี้แล้วครับก็ นะครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ